ยันฮีเมล่าครีม ช่วยให้ฝ้าแลดูจางลง ผิวดูกระจ่างใส เห็นผลอย่างชัดเจน
ยังมีเรื่องของความเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองให้ได้ติดตามนะครับที่เชื่อมโยงกับการแก้ปัญหาเศรษฐกิจภายในประเทศด้วยอย่างวันนี้มีมุมมองความเห็นเพิ่มเติมออกมาจากทางด้านประธานพรรคชาติพัฒนากล้าคุณสุวัฒน์ลิปตพัลลภนะครับที่ได้ออกมาแสดงความเห็นเพิ่มเติมว่าที่ผ่านมาในช่วงสามเดือนภายใต้รัฐบาลชุดนี้ที่มีการนำของคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนะครับก็สามารถที่จะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้หลายเรื่องแต่อยากจะให้คุณเศรษฐานั้นนำเอามุมมองที่เคยเป็นนักธุรกิจมาก่อนมาแก้ปัญหาและขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้ดีมากขึ้นกว่าเดิมซึ่งวันนี้นะครับนายกรัฐมนตรีเองก็ได้ย้ำถึงโครงการขนาดใหญ่ก็คือโครงการแลนด์บริดจ์ของประเทศโดยเชื่อว่าน่าจะสามารถชักชวนให้ชาวต่างชาติเข้ามาลงทุนภายในประเทศได้ดีจะส่งผลดีต่อการเชื่อมต่อในระบบเส้นทางคมนาคมขนส่งและจะช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศให้สามารถเติบโตก้าวขึ้นไปข้างหน้าได้อีกขั้นหนึ่งครับโดยวันนี้ทางด้านนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินได้ย้ำถึงโครงการแลนด์